สวัสดีค่ะ พี่แอลจาก I am Crossstitch นะคะ ตอนนี้รูปภาพเหมือนพี่แอลก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือสอยพื้น ตรงส่วนสีเหลืองนะคะ แต่จริงๆตอนปักก็คือใช้ไหมสีขาว จะเป็นจะเป็นเสื้อ เดี๋ยวพี่แอลจะลองดูนะคะ ว่าไหมหนึ่งเส้นเนี่ย พี่แอลจะปักได้ประมาณกี่กากบาท เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไหมไม่ติดนี่ เวลาปักสอยพื้นน่ะ จะเป็นช่วงที่ปักแล้วสนุกที่สุดเลย เพราะว่า เราไม่ต้องเปลี่ยนไหมเลย ถ้าจะใช้ความเร็วได้ก็ พูดถึงถ้าเหมือนขับรถนะ ถ้าจะใช้ความเร็วได้ก็คือช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่สอยสอยพื้นเนี่ยแหละ แต่ถ้า เป็นกลุ่มเยอะๆแบบนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ ปักภาพสแกนจะใช้ไหมสามเส้นเล็กนะคะ ไอ้แอบมีติดนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไร ถ้าไหมติด ถ้าลูกค้าปักแล้วไหมติดนี่ เราก็ค่อยๆคลายไหมนะคะ อาจจะใช้การลูด ให้ไหมเรียงกันเป็นเส้นไม่ไม่เป็นเกลียวอะค่ะ เวลาตอนปักก็จะง่ายขึ้น หรือ อย่างคลิปที่แล้วที่เคยเห็นไปก็คือใช้ขี้ผึ้ง มารูดไหมนะคะ รูดไหมช่วยให้ ไหมลื่นได้ นี่ตอนปักพี่แอลจะปักแบบนี้นะคะ ก็คือจะปักเป็นแถวขึ้นไปก่อน แล้วก็ ค่อยย้อนลงมาเป็น กากบาทอีกทีหนึ่ง พอครบแถวแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้ จะเป็นเฉียงเฉียงเฉียงขึ้นไปก่อน และพอครบเราก็ค่อยย้อนลงมาเป็นกากบาท แต่บางลูกค้าบางท่านพี่แอลเห็นเขาก็จะก็จะปักแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแนวนอน ก็คือปักเป็นแถวนอนมา แต่พี่แอลเป็นคนปักแบบแนวตั้ง ก็จะตั้งขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยลงมา ความถนัดขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะคะ ว่าถนัดแบบไหน แต่จริงๆปักคอสติชนะคะ ปักปักแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดเพียงแต่ว่า ขอให้ด้านบนของกากบาท ไปทางเดียวกัน อย่างเช่น ลูกค้าบางท่านถนัดแบบซ้ายทับขวา ก็ต้องซ้ายทับขวาไปทั้งลูก หรือถ้าขวาทับซ้าย ก็ต้องขวาทับซ้ายไปทั้งลูก งานปักของเราจะเรียบขึ้น พูดถึงไหมยาวๆที่เขาตัดมาให้นี่ ถึงจะมีติดบ้างแต่ก็ไม่ได้ติดถึงขนาดที่แบบว่า แก้ไม่ได้นะคะบางทีเราพอติดปุ๊บเราขยับนิดนึงเขาก็ จะปักได้เลยแบบนี้ค่ะอย่างเงี้ยก็คือติดแต่พอเราขยับหน่อยนึงก็ได้แล้ว เส้นหนึ่งนี่โอ้โห ปักได้หลายกากบาทอยู่นะเนี่ย พี่แอลว่าเป็นตอนนี้ก็ สิบ เกือบยี่สิบแล้วค่ะ นี่พอไหม จะเป็นเกลียวแล้วก็ค่อยๆคลาย พี่แอลบอกแล้ว ขั้นตอนการปักคอสติชปักตอนที่ปักพื้นนี่แหละ สนุกสุด นี่ มันจะเป็นแถว เรียบอยู่นะภาพสแกนเวลามองต้องมองไกลๆนะคะ ความเหมือนเขาก็จะมีมากเลย ยิ่งไกลไกลไกลออกไปยิ่งเหมือนเห็นไหม เนี่ย แต่ถ้าพอมองใกล้ๆเราก็จะเห็น รายละเอียดที่ เยอะนิดนึงแต่ถ้าไกลเลย จะยิ่งชัดเลย เอ้ยสุดมือแล้วค่ะ คร่าวๆประมาณนี้เนาะคลิปนี้เดี๋ยวพี่แอล ขอปักไปเรื่อยๆเท่ากับว่าไหมเส้นหนึ่งอ่ะพี่แอลว่าก็ได้อยู่ประมาณ เกือบ ห้าสิบหกสิบกากบาทเลยนะคะ เดี๋ยวไปปักต่อแล้ว จบคลิปนี้แล้วสวัสดีค่ะ